สวัสดีครับ ผมโอ๊คเร่ไรเดอร์ครับ
สวัสดีครับผมออสเอเทคครับ
ตอนนี้เราอยู่กับรายการโอ๊ค
ออส
กระบะสายแต่ง
สายแต่ง
พี่ออสเอา 4n15 เนี่ยไป modify
ตัวเครื่องกับฝาสูบ
คืออะไรนะ
ตัว เสื้อสูบกับฝาสูบ
เสื้อสูบกับฝาสูบไป modify เพื่อให้มันทนมากขึ้นเหรอ
ใช่ ทนมากขึ้นแล้วก็มีแรงม้ามากขึ้น
อ๋อทำให้มีแรงม้ามากขึ้นอ่ะ
ก็คือสองส่วน
สองส่วนนะฮะ
ตัวเสื้อสูบเนี่ยเราอยากให้มัน รับแรงม้าก็คือทนทานมากขึ้น
อ่าฮะ
เราก็เลยต้อง เอาไปทำนะครับแล้วก็ส่วนฝาสูบเนี่ย เราต้องการให้มันโฟลอากาศได้ดีขึ้นเราก็เลยต้องเอาไปทำเหมือนกัน
อ๋อ ฝาสูบเอาไป flow อากาศ
ใช่ไปทำเขาเรียกเกี่ยวกับ
ครับ
port
อ่า ส่วน
ไอดีเสีย
ถอดไอเดียเสีย ส่วนเสื้อสูบเอาไปทำให้มันแข็งแรงขึ้น
ใช่
เพื่อรับม้าที่มากขึ้น
ใช่ใช่เพื่อรับแรงที่เรา
อ๋อ
boost เพิ่มขึ้น
โอเค คือเครื่องเดิมๆเนี่ยมันร้อยเท่าไหร่ร้อยกี่แรงม้านะ
181แรงม้าครับ
4n15 ในเครื่องเดิมๆ181แรงม้า
ใช่ซึ่ง
มันไม่พอกับการแข่ง ไม่พอแน่นอน
ไม่พอแน่นอนครับเพราะว่า ในรายการเนี่ยคงไม่ต่ำกว่า400กัน
ในรายการไม่ต่ำกว่า400 พวก อีซูพวกโตโยต้าพวกนี้400
ใช่ ใช่
แต่เรากำลังจะทำให้มันขึ้นไปถึง400 ไหม
ใช่ใช่คงไม่ถึงเพราะว่าตามซีซีแล้วเนี่ยมัน2,400กับเครื่อง3,000ใช่ไหม
อ่าฮะ
2,400ผมมองว่าผมได้สัก300กว่าๆเนี่ยผมโอเคละ
300กว่าๆนะครับทีนี้ไอ้ฝาเนี่ย
ครับ
ไอ้เสื้อหรือฝานะที่ไปทำไอเดีย
ทั้งสองอย่างเลยฝาก็คือไปทำ
เสีย
ไอเดียเสีย
ทำปุ๊บแล้วแรงม้ามันจะขึ้นเลยเหรอพี่ออส
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทำปุ๊บแล้วมันจะขึ้นเลยมันเป็นส่วนองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่ เมื่อ เรา เครื่องยนต์เนี่ยเราจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปเยอะ
อือฮึ
ถ้าเราได้อากาศน้อย
อืม
มันก็ไม่เพียงพอ
เผาไหม้ไม่หมด
เผาไหม้ไม่หมด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ standard เนี่ยที่เขา ติดรถมาเขา boost อยู่ประมาณ20กว่าๆเนี่ย ใช่ไหมครับมัน
ครับ
เขาเรียกว่าช่องทางอากาศหรือ port เนี่ย มันก็เพียงพอแต่พอเรา
อ๋อ
boost มากขึ้น
เออ
ลมที่เข้าไปเนี่ย โอเคมันมี boost จริงแต่มัน flow เข้าไปไม่ทัน
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าคุณลมข้างนอกกับลมพายุมาแต่คุณเปิดหน้าต่างนิดเดียวแต่ถ้าคุณเปิดหน้าต่างเยอะ
นิดเดียว ลมก็เยอะ
ลมก็เข้ามาได้เยอะ
ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะอ๋อ
ใช่ คือลมข้างนอกแรงมากแต่มันเข้าได้น้อย
อ่าฮะอ่า
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไม boost เยอะแต่ไม่วิ่ง ก็ส่วนหนึ่ง
อ๋อ ก็คือ แต่ถ้าไป boost ปกติ 20เนี่ยไม่ต้องทำ
ก็ผมมองว่ามันก็เพียงพอครับมันก็เพียงพอ
เพียงพอ แต่พี่ออสจะ boost เท่าไหร่เนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะประมาณ40ปอนด์โดยประมาณ
boost boost เทอร์โบใช่ไหม
ครับจริงๆจริงๆโดยปกติก็ boost กันเยอะกว่านั้นแต่เครื่อง 4n15 เนี่ยซึ่งค่อนข้าง มันก็มีปัญหาเรื่องทน boost ได้น้อยอะนะ
อ่า
ซึ่ง มันก็เสียเปรียบเรื่องแรงม้าตรงนี้แหละเพราะมัน boost มันอาจจะ boost ได้ไม่เต็มที่
อ่าฮะอ่า โอเค ก็เลยไป modify ฝาเพื่อให้ลมอากาศมันเข้ามาเพื่อให้มันเผาไหม้
ใช่ ให้มันเข้าได้เร็วขึ้น
เข้าได้เร็วขึ้นแล้วมากขึ้นได้ไหม
ใช่
มากขึ้นด้วยสิ
สมมติ มากขึ้นด้วยก็คือเร็วขึ้นก็คือมันมากขึ้นอยู่แล้วก็คือ
มันมากขึ้นอยู่แล้ว
เหมือนกับว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย ปกติมันเคยได้100%
อ่าฮะ
เราเพิ่มไปได้120%
เออ
ถ้าเราเพิ่มเป็นได้120%แปลว่าเราสามารถฉีดน้ำมันเพิ่มเข้าไปได้อีกซึ่งมันก็ทำให้การระเบิดเนี่ยมันรุนแรงขึ้น
เออ เออโอเค
ประมาณนั้น
นะครับ ส่วนฝาเอ้ยฝาส่วนเสื้อเอาไปทำให้แข็งแรงขึ้นด้วยการ
เราเอาไปทำเขาเรียกว่า block guard
Block Guard
ครับจริงๆเนี่ย
อ๋อที่บอกว่า Block Guard เนี่ยนะ
สี่เครื่องตัวเสื้อสูบ2 4n15 เนี่ย ผมมองว่ามันต้องผมจะแก้อยู่2จุด
อ่าฮะ
ก็คือตัวปลอกสูบ
ปอกโล
ซึ่ง ปลอกสูบเนี่ย เขาใช้เป็นปลอกเหล็กมาประมาณ1มิลปลอกของเขาเนี่ยมันก็มีเหมือน มีความลื่นนะ
อ่าฮะ
แต่ว่ามันบางไปหน่อยซึ่ง ผมก็กลัวว่าถ้าเรามีความร้อนสะสมมากๆหรือเราบูทหนักๆเนี่ย
ปอกแตก
มันมีโอกาสแตกเพราะว่าจริงๆเขาแตกกันเยอะแหละ
อ่า
แต่ทีเนี้ยผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ในถ้าเรามาใช้กับรถ circuit เนี่ย
อ่าฮะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้แบบ boost 60-70 ปอนด์ไม่ใช่ขนาดนั้น
อ่าฮะ
เราก็ boost อยู่ประมาณ40-45อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเริ่มแรกๆเราผมกะว่าตั้งเป้าไว้ประมาณสัก40ก่อน
ครับ 40ก่อนลองดูอ่าฮะ
ทีนี้ เราก็อยากจะลองว่า โอเค ปลอกสูบเนี่ย ของโรงงานเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วล่ะ
1 มิลใช่ไหม
1 มิลเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วคือหมายถึงว่าเรื่องของ clearance เรื่องของ การผลิตออกมาเนี่ยมันค่อนข้างได้มาตรฐานกว่าโรงกลึง
อ่าฮะ
ซึ่ง เรามองว่าเฮ้ยนั้นถ้างั้นเราลองทำแค่ block guard ก่อน
เออ
แล้วมาดูว่าไอ้ block guard ตัวเนี้ย มันช่วยได้ไหมซึ่งมันจะมีผลกับคนที่ใช้รถทั่วไปไง
เอออ๋อ
เพราะว่าคนที่ใช้รถทั่วไปเนี่ยบางครั้ง โอเคจะทำเครื่องเนี่ย ถ้าจะทำปลอกสูบเนี่ยโอ้ค่าจ่ายมันสูงนะ
อ่า
แล้วเรามองว่าในเมื่อถ้ามันไม่จำเป็นขนาดต้องทำปลอกสูบอะเอาแค่เนี้ย
พอไหม
มันพอไหม
อ่าแสดงว่าถ้ามันพอเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับคนใช้รถ
ใช่ใช่ใช่
4n15 ด้วย ใช่ไหม
คือสมมติว่าโอเคคุณมีปัญหาละ แล้ว ได้เปิดเครื่องออกมาก็ทำแค่นี้
ใส่เลยดีกว่า
ก็อาจจะเพียงพอไม่จำเป็นต้องไปมากกว่านั้น
เออ อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงไปไกลขนาดนั้นแสดงว่าสถานที่นี้เป็น
เราไป
ที่ไหนฮะ
แถว เขาเรียกอะไรเกษตรนวมินทร์
เกษตรนวมินทร์อ๋อเกษตรนวมินทร์โอเค
ก็จากเราก็ไม่ไกลมากมั้ง
จากไม่ไกลไม่ไกลทีนี้ทำไมพี่ไปถึงไปร้านเนี้ยพี่ออส
นะ ก็ด้วย เครื่องมือ นะครับแล้วก็ การ modify หรืออะไรเงี้ยก็คือเครื่องมือเป็นหลักเพราะว่า ความละเอียดของเครื่องมือเนี่ยการทำบล็อกพูดถึง block guard ก่อน
เออ
พูดถึง block guard ก่อนบางคนเนี่ย ก็คือไปตัดอลูมิเนียม หรือไปตัดเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ บางทีไปตัดมาเขาเรียกว่าใช้เลเซอร์หรือใช้อะไรก็แล้วแต่ตัดมาบางครั้งเนี่ย
CNC อ่ะ อ่ะ อ่าอ่า
เอาตัดมาเสร็จเจาะรูอะไรเสร็จ อัดใส่เข้าไปเลย
อ่าฮะ
ซึ่ง บางครั้งเนี่ย มันผมมองว่าระยะ ฟิตระยะ clearing
มันไม่ฟิต มันไม่พอดีเป๊ะ
มันไม่พอ
เออ
คือไม่ใช่ว่าใส่เข้าไปเฉยๆบางทีมันต้องมีระยะของเหมือนกับคล้ายๆเราอัดปลอกสูบอะ
อ่าฮะ
คือมันต้องมีความฟิตนิดนึง
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งมันจะรับแรงเบ่งได้แต่ถ้าเกิดคุณแค่ตัดสวมลงไปยังมีช่องว่างยังมีอะไรอยู่เนี่ย
มันก็แตกอยู่ดี
คือมันระยะมันยังมีช่องว่างอยู่อ่ะ
เออ แต่อันเนี้ย
มันไม่เหมือนกับที่เรา ฟิตอ่ะ
อ่าฮะอ่าอ่าเข้าใจ
คำว่าฟิตเหมือนกับเราอัดเข้าไปนิดหน่อย
เออ
มันก็คือเวลามันร้อนมันเบ่งออกมาเนี่ยมันก็จะมีการรับเลยแต่ถ้าเกิดว่า เราแค่ตัดตามรูปใส่เข้าไปเฉยๆเนี่ยบางครั้งบางช่วง
แล้วก็วาง
โอเคมันแน่นบางช่วงมันหลวม
เออโอเคเข้าใจ
ใช่แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องใช้เครื่องมือที่ กัดให้มันพอดีเป๊ะๆอะไรเงี้ย
ละเอียด เออ พูดง่ายๆต้องละเอียดมากๆมันเล็กกว่ามิลลิใช่ไหม
ก็ละเอียดมากครับละเอียดมาก
มันต้องเป็น
ก็ระยะฟิตนั่นมันต่ำกว่ามิลอยู่แล้วครับ
นิดเดียวเลยฮะ แต่คือสายตาแทบมองไม่รู้เลยไหม
ใช่ใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นที่พี่ออสไปที่นี่คือเครื่องมือเขาละเอียดและได้มาตรฐาน
ใช่
เห็นบอกเครื่องมือดีมากเลยเหรอพี่เป็นที่เดียวเห็นบอกอะไรนะ
ก็ ตอนนี้ณตอนนี้นะที่ผมรู้มาก็คือน่าจะ ค่อนข้างจะทันสมัยที่สุดเนาะ
ทันสมัยที่สุด
เออ
อ่า
แล้วก็ พอดีว่าเราเข้าไปคุยกับเขาแล้ว เขาเคยทำงานประเภทนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ซึ่ง ใน Honda ในอะไรเงี้ยเขาทำกันอยู่แล้วซึ่ง เราเป็นสายดีเซลนะ
อ่าฮะ
ปกติไม่ต้องทำหรอกเพราะว่าเสื้อสูบมันเป็นเสื้อเหล็กแข็งแรงอยู่แล้ว
อ่า
บังเอิญว่ามาเจอ 4n15 เนี่ยมันเป็นเสื้อลุง
มันซื้ออลูมิเนียม
<laughs> เสื้อลอย
<laughs> ก็เลยไม่ทำ
ซึ่ง กลับกลายเป็นว่าเรานี่กลายเป็นเหมือนแบบว่า ไปเป็นสาวกเหมือน Honda อีกคนนึง
อ๋ออ๋อคือไอ้พวกเสื้อ Honda มันเป็นอลูมิเนียม
ใช่เป็นอารมณ์
มันเลยต้องใช้ไอ้ตัว block guard นี้เข้าไปแต่มิตซูเนี่ยมันเป็น
ใช่ครับเขาทำบล็อกกัด
mitsu ดีเซลเนี่ยมันเป็นเหล็ก
ใช่ที่เป็นเหล็ก
มันมี 4n15 นี่แหละที่เป็นอลูมิเนียม
ซึ่ง ใช่
เรา
มันมีข้อดีข้อเสีย
อ๋อเราเข้าใจแล้ว
ระบาย ข้อดีก็ระบายความร้อนเร็วน้ำหนักเบาข้อเสียก็คือ
เออ มันแตกง่าย
มันรับ boost มันรับแรงม้าตรงนั้นอะที่เราจะ modify ขึ้นไปได้น้อยแต่สำหรับรถ standard ของเขาอะเพียงพออยู่แล้วแหละ
เออถ้าใช้แบบปกติไม่ต้องอะไรเลย
สองร้อย สองร้อยแรงม้าเนี่ยเขารับได้สบายๆอยู่แล้ว
เออแต่พอดีเราต้องใช้ในการแข่ง circuit
แต่ก็มีบางคนที่ มีปัญหาว่าเขาบอกว่าเขาเป็นรถ standard แต่ว่าแต่ว่า
เออเออเคยได้ยินอยู่
อืม
มันแตกใช่ไหม
มันแตกมันมีปัญหาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ไอเราก็ยังไม่เคยเจอนะก็เลยเดี๋ยวต้อง
ก็ต้อง
คือกับรถ circuit ด้วยเราก็ไม่รู้เราก็ไม่มีข้อมูลอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าเราเป็นคนแรกที่เล่นอ่ะ
อ่าฮะโอเค
ใน circuit อ่ะเราก็เลยแบบว่า ทุกอย่างก็คือเราต้อง ก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
อ่าฮะ
สิ่งที่เราจะต้องลองเองอ่ะ นั่นนะครับคือปัญหาของเรา
ก็ ประสบการณ์อันนี้คือ
ใช่ใช่
ก็มาลุ้นกันว่าไอ้ที่เราคิดตามทฤษฎีแล้วไปคุยกับเพื่อนๆหรือไปฟังมาจาก Honda ซึ่งมันเป็นเสื้อสูบอลูมิเนียมเหมือนกัน
ใช่ใช่
เราจะ จบปัญหานี้ได้ไหม มาลุ้นกัน
ก็